สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยน้องเบิดสุหมองสุบอนนั่นแหละ สบายดีอยู่กลางโคกกลางป่าพี่น้องเอ้ย สาวไล่ คอน ไม้สาวกระตาห้อยศอกพี่น้องเอ้ย คอนไม้กระตาห้อยศอกนางสิมาหาแหย่ไข่มดแดงบ่เนาะหรือจังใด มีหยังไหมนะเบิด เฮ้ย แม่นบ่แถวนี่ โคกให้โคกหน้านั่นแหละพี่น้องไว้แถวนั้นก็ดีเนาะ
เห็นบอกพี่น้องคืออีหยังอันนี้
ยางไม้
ยางใหม่อยู่ค่ะ
ยางไม้จิก
ขี้ซี่
ยางไม้จิกนี่แหละนี่จะไปขายนี่พี่น้อง
อยู่ว่างๆก็มาหาขี้ซี่พี่น้องเอ้ย ดีกว่านั่งหายใจถิ่ม
ฮะ
<laughs>
นี่ก็หนาใจที่
มาหาขี้ซี่เบิ่งว่าเฮาสิได้จักโล
ที่ได้จะกีบ
อ้าวก็สิได้จักโลโลละสิบกว่าพันโลละสิบสี่พัน เฮาสิได้จักโล เนาะ
ยังสิหาเก่งคือแต่กี้อยู่ก่อน
อ่า
แต่กี้เขาเคยไปหาได้
เคยไปหา ตั้งแต่ ลูกสาวยัง
ยัง
เขาก็ได้ปีหนึ่งบ่
อืม
ปีหนึ่งโอ้ยสองปีในสายสองปีอยู่กรุงเทพแล้วร้อนใจจะลาย ปีปีหนึ่ง ปีป้ายจะก็เหยียบคนกรุงเทพแล้วจะบ่ได้อยู่น้ำดอก มีแต่ มีแต่แม่ใหญ่อะไรเลี้ยง ลูกสาว เอาบ่ได้เลี้ยงดอก
ก็เลยคิดมาใหญ่มาก่อน
<laughs> ติดแม่ใหญ่ แพงแม่ใหญ่มากกว่าแม่กับพ่อ
คิดมาใหญ่ไปใหญ่เนาะ
มันก็เป็น เรื่องธรรมดาแหละ ใครเลี้ยงกับผู้ติดผู้นั่นแหละกับแพงผู้นั่นแหละ มีความผูกพันกับผู้เลี้ยง เฮาบ่ได้เลี้ยง
พอ
พอเลย เอาพอแล้วบ่จ้ะ คือว่ามันเบิดเออเบิดเลยเนาะ ขี้ซี่มันจะประมาณนี้แหละพี่น้องเลย ป้ามีแต่กาบใหม่นักแต่กาบใหม่พอแห้งเลยนะ
ยก แนวมันเลยพี่น้องเลย
แม่นบ่
ต้องยัดใส่น้ำได้
ยัดใส่น้ำ
มันติดกาบไม้นั่นหนึ่งก็ต้องเอาใส่น้ำ เพิ่มน้ำหนักเด้
<laughs>
เพิ่มน้ำหนัก เข้าไปเห็ดยังเข้าไปเห็ด
บ่ฮู้
บ่ฮู้คือกัน
นั่น
เราหาไปนะ เขาอันนั้นพูน เขาส่งออกประเทศนอกคือกันต่างประเทศ
ส่งออกต่างประเทศ
ไปเวียดนามบ่หรือไปจีนแล้วบ่ฮู้คือกัน
ขี้ซีปีนี้มันแพงเลย แต่เก่ามันบ่แพงดอกรุ่นจะไปหาเท่าไหร่ก็
โลละ สามสี่พันหรือสองสามพันนี่แหละ
ฮอดเดี๋ยวบ่ บ่แม่นโลละพันติ
โลสองสามพันนี่แหละประมาณนี้
โลโลละพันสองพัน ก็ยังว่าแพงเลยอันนี้โลละสิบกว่าพัน
แดดเสียวเอ้าพี่น้องเอ้ย
ว่าพ้นสิตกก็บ่ตก
ไปต่อบ่อะไรยังห่างเลยพี่น้องเอ้ย
ปะ
เนาะฉะนั้นมันสิบ่ได้ฮอตโล
สักบัดว่าฮ้อนพี่น้องเอ้ย เลาะโคกนี่มันฮ้อนเด้อ เอาเด้อ เป็นโซ่เป็นโซ่อยู่ ไปเก่งขากกันเนาะ
มันเอ้าเด้มันบ่ได้ลม
เห็นเหรอ
หึ
อาบอลอนขึ้นขึ้นบ่ได้ว่าซั่น
ขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเบิดกำลัง
มืออย่าง
เบิดกำลังขา
จะยิงมันลายได้เป็นกาบเป็นกาบนะคะเป็นขาขาขากันเลย ผู้ งามอะไรเนาะ ฮะ งามอะไรเป็นโซ่เป็นโซ่อยู่นะ คักเลยเนาะ ปานว่าเทียน
จะไปทางได้ได้
เป็นอะไร เป็นอะไรคือถากอะไร
ขึ้นบ่ได้แล้ว
ยอมแพ้
ยอมแล้ว รับอากาศตอนนี้นะมัน ที่ได้พอโลอยู่บ่
เก็บเอาก่อน
ตายโดดมันหาลำเก่าเขาดิ
เขาหาเดี๋ยวจะเศร้าเขาหายามแมลง
พี่น้องเขาหาลำเก่าเขาไม่ได้แบบมือ <coughs> ยุ่งหลายเลยพี่น้องเอ้ย ต่อด้วยสาวไร่กำลัง เก็บขี้อยู่
เก็บขี้เลย ขี้ตกพี่น้อง มาเห็นมันลายแล้วก็ เก็บมานำมาดังไฟ
ขี้ตกขี้ไม้
ดังลุกขึ้น เอาเบิร์ดคือเขาว่าเห็นยังมันเอาเรียบ
อืม
ไปหาแต่ขี้ซี่
เข้ามาในป่านะเอาให้เบิด
อืมอะไรมันกินได้มันใส่ได้เอาไปเบิร์ด
เนี่ยมีประโยชน์ มวนมวนไปน้องเอ้ยเนาะ มวนไปนำโยไปนำย้อนไปนำปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังปึ้งบัง เห็นยังหมอก ไป รีบ จะมันได้กินพี่ช่างบางหมอกบางทำนี่มันแลนส่วนเสียนส่วนเสียนกันนี่ กระต่ายหมดจาก
กระต่ายเอ้ยบ้านแค่นี้มันมีกระต่ายเด้อ
โอ้มันเลาะโอ้บักดำทำมินผู้มันแลนผู้ เห็นบ่พี่น้องผู้ ดมกลิ่น มาแล้วมันมานมันพลาดอยู่แล้วกันพามันออกมา <coughs>
ตกเลยกับขี่ซี เนาะ
มีแต่ขี้ ขี้ชูนพูนการผ่านพี่น้องเอ้ย
ลายดีนี่ ขี้ซี
ก้อนบลูเบลอเลย
จะเข้าไปเห็นอย่างหน่อยพี่น้องหูเนาะ เอาไปหูคือกันเอาไป
เบ็ดเกิบ
เห็ดเกิบ ขี้ซีนะเห็ดเกิบได้ อุ้ยบอกตลกเรา
หมูคือกันเดียวแล้วก็ดี ที่ สรรพคุณมันแท้ๆนะหมูเขาไปเห็นยัง
สรรพคุณเขาซื้อเขาซื้อไปเห็ดหยัง
อืม แล้วคุณประโยชน์มันนั่นแหละ คุณประโยชน์สรรพคุณ
ปีใดกับปีนั้นเขาซื้อของปีใดขี่ซี
ซื้อตั้งแต่น้อยจนค่อยเฒ่าเลย
<laughs> เด้อ
มันมีปีใดว่าเขาบอกขาดซื้อเขาซื้อตลอด
แต่ในยังน้อยเขาบ่จักแล้วขี่ซีเป็นอะไรขี่ซี อืมบ่จัก
แต่ยังน้อยโลละเจ็ดแปดร้อยเท่านั้น โลละเก้าร้อยโลละพัน จนมาฮอดโลพันเอ็ดพันสองนี่แหละ ตอนอย่างน้อยนะ พอมันขึ้นแท้แล้วโลพันเอ็ดพันสอง ฮอดพันห้า พอกูมือนี่โลสิบปลายพัน มือมันก็อึดแล้วเพราะว่าหามาตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์พู
มันบ่มัน หกจิบมันก็จะมืด นี่ นี่
ยางก่อนโลด เห็นแล้วบ่ เอายังเน็บก้นไปนะ ไปสิท่าผมดูผู้สอดเต็มเงา
ป้า งามอะไร เขาบ่เห็นเลยกุกน้อย
อืม
น้องเอ้ย น่ะ สีไปแล้วนี่
เบิ่งเอาพี่น้องเลย
อันนี้เป็นโซ่แล้วเนาะมันออกลาย
อืม อืม ม่วนขนาดนี้จะไปหาแบบนี้นะพี่น้อง
<laughs> ลายกระกกไปเนี่ยเขาเขาบ่เห็นนะเนาะมัน
อืม
ส่วนมากเขากกใหญ่เลย
คงน้อยๆแบบนี้เขาบอกค่อยเห็นเนาะ
เขาบ่ค่อยเห็นกกเขาส่วนมากเขาก็เล่นแต่กกใหญ่นั่นแหละ
เขาเบ็ดใส่แต่กกใหญ่ๆพุ่น
กกน้อยเขาคิดมันบ่มีที่ได้ได้
ดูขี้กระจานผ่านอยู่
บอกมัน
วุบโลดวุบเอาเงินนะ เป็นเงินเป็นคำพี่น้องเอ้ย เนาะ
เป็นเงินเป็นคำเลย
เงินเป็นทองและขี้ไม้ยางไม้นี่ก็นี่ ก็คือ คล้ายๆกับขี้ยางนั่นแหละ เนาะ ขี้ยางพารานี่ก็เป็นเงินเป็นคำเหมือนกัน คุณประโยชน์มันก็สิคือกันนั่นแหละ แตกต่างกันไปเนาะอันนี้คือกัน มันนี่ก็มีคุณประโยชน์คือกันแต่หาบ่ฮู้ว่าเขาไปเฮ็ดพิชัง ก็คือพวกยางพารานี่พวกยางพาราส่วนมากมันสิไปทำมัน
ใจจะหลด
เฮ็ดติดรถเนาะ
เกิด
เฮ็ดติดรถเฮ็ดเกือบแล้วก็เฮ็ดที่นอนเนี่ยนี่
มันเห็นอะไรอย่างเนาะ
อืม สรรพคุณของยางพารามันก็สิเฮ็ดได้หลายอย่าง
อันนี้บ่หู
หมอนี่บ่ฮู้ว่าซั่น พัน
เจ้าพันเบิกจ้ะ
พันเข้าในพุ่น อืม
โอ้ยเจ้าพันแล้ว
บ่มันเบิดล่ะ
ไม่ใช่บ่เบิดเลยดิ
อืม พันขี้ซี่บ่เป็น
เฮ้ยเกิดมาบ่ได้เคยหาขี้ชีเด้อ
พอพอพอ พอมันมีแต่เปลือกไม้พันก็กับพันกับฮอดเปลือกมันผู้งัดออกมามันก็สิเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นแท่งขี้ซี่บ่เอาได้แบบนั้นทิ่ม
อันนี้ดิ
เอาเบิดนั่นแหละอันนั้น ขี้ซี่ล้วนๆนั่นน่ะ
<laughs> เอามาก่อน ใช่ โอ้ยเหนียวมือเลย อืมเป็นซอเป็นซอมันโอ้ยอยากได้อีกสัก สองสามก๊กได้แบบนี้ หมดก็พอหมดเนาะหมดดำ งามอีดี สะออนมันหักซะแล้ว งาม เอ้ยเขาต้องมาหากกน้อยๆไปเลยแล้วเลย เขาตาเขาบ่เห็น เขาน่ะมาหาลำหลังเขาเด้อพี่น้อง เขามาหาก่อนถ้าว่า เขามาแต่เมื่อวานนี่กะเขาก็สิได้ดอกเขามาหาอะไรเมื่อเช้านี่เนาะ มีแต่ห้อยหมองถากใหม่ๆเลย
พวกเขาหาละลายแล้วก็แห้ง ไปถ่ายเขากระตากไปตรงก็คือ
เหรอ
มันได้เสียดได้ขี้มันมันปิวออกงานเลย
อืม
ใส่ไม้ไปนำมันจังนัก
ใส่ไม้ไปนำ มันบ่เบิด ไข่คำลงแรงเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้จักจันยังบ่มีเด้อพี่น้อง คือสะท่านเนาะปีนี้อ้าโต ขี้ตกเอ้ย ขี้ซีก็ขี้ตกว่าท่าน
นี่
งามเนาะ
เป็นซออยู่เนี่ยนี่ถ้าซอใหญ่มันงามนี่ซอห้าวแขนผู้ พี่น้องเอ้ย
กกใหญ่ๆเนาะ
พี่ซีนี่ สิเต็มตาเลยบ่อันนี้
เอา สะบัดถิ่มแห้งค่ะจนกระเด็นออกจากกระตา เอากระตาไปโต่งแล้วไปเนี่ย ว้า กระเด็น บังลิงเห็นต้นไม้ก่อน อันนี้มันขาวเนาะขี้ซี่ขาวๆเนาะ
มันตายแล้วมันก็ขาวเลย
แม่ใช่ป่ะ เยี่ย อือฮะ เก็บก่อน เป็นกาบขาวๆแบบนี้
ที่เนี้ยพี่น้องเอ้ยบอกกระบุกเบิกนี่นะเนาะโอ้สุดแสงหูแสงตา คักอีหลีว่ะ
ที่ได้เมื่อแล้วพี่น้องเว้ย
ที่เฮาคือบ่เป็นแนวนี้นะพุ่นน่ะ
ที่เจ้าเขาได้ค่ะ
สุดแสงหูแสงตาพี่น้องเอ้ยแสงตะเวน
ตาย
แสงตะเวนกำลังสิตกดิน เพียงปลายไม้นะ
เสียงนกหนูห้อง มากะค่ำพี่น้อง มันก็เลยได้บ่หลาย
สิได้เมื่ออะไรได้เต็มตาใช่ปะ
เต็มกระเตาไม่ใช่กระตา
เต็มกระเตาะพี่น้องเอ้ย
นี่
ใช่ป่ะฮะ หันมา ดีใจป่ะ
ขี้ตก
ดีใจอยู่ป่ะ
ครั้งแรกที่หาขี้ตกได้หลาย
ขี่ซี
อ้าวขี้ซี่บ่
โอ้ขี่ซี่ยังว่าขี่ตกขี่ตก
<laughs>
แม่นอยู่ดอกขี่ตก ก็มันตกมาที่ต้นไม้เนาะบักมอก เมื่อมอก โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าไปแต่เช้าเขาก็จะได้หลายกว่านี้
เก็บภาพไว้จะมีแหละขอบคุณขอบคุณอะไรก็มาเบิ่งมาชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ
มื้อนี้จะไปขาย
เมื่อจะไปขายเพราะ
จะไปขาย
คิดว่าสิได้จะกีบ
หรือสิหาตื่นก็ยังบ่ฮู้
อืมหาเติมแล้วเฮ้ยมันบ่หลาย เนาะ เอาไว้พอใหม่คลิปหน้าไปหาหากับไปหาโคกใหม่
โคกใช้โคกใหม่
ไปแล้วสบายดีสวัสดีครับผม
ไปดี ดูใช้โคกใหม่จ้ะ